อย่าพลัง
อุ้ยปลาอะไร
อยากให้ตัวใหญ่แต่มันไม่มาน่ะ
อ๋อ มาบลูเบอร์รี่นะครับของผมเป็นสตรอเบอรี่นะครับโคนสตรอเบอรี่นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ พาเด็กๆนะครับมา ปั่นเรือเป็ดนะครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาราจุกุไทยแลนด์นะครับ บรรยากาศพาเด็กๆมาเที่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มาพวงดูอะไรลูก
มันเป็ด
ปั่นเป็ดโอ้ ตาคุณทำอะไรครับ
มันเป็ด
ปั่นเป็ดนะครับ
ตัวจังกลัว
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเรือเป็ดลำใหญ่นะครับ นั่งได้สี่ห้าหกคนนะครับถ้าตัวไม่ใหญ่นะครับพวกเราก็ ตัวเล็กนะครับ ก็นั่งได้นะครับหกคนนะครับเรือลำนี้นะครับ นะครับบรรยากาศเด็กๆครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กิจกรรมลงเรือนะครับก็มีเอาอาหารปลามาด้วยนะครับก็ให้เด็กให้อาหารปลานะครับ เรียนรู้การให้นะครับ นี่นะครับให้อาหารปลา ตาคุงทำอะไรครับ
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาเหรอโอ้
ตรงตอกตอก
อะไรนะลูก
เพราะผมต้อง ชอบอยู่ตอกตอกอ่ะ
ปลาบึกเหรอ
ใช่
ปลาบึกมันไม่ค่อยเข้ามาหรอกลูกไม่รู้เขามีหรือเปล่า อุ้ยปลาอะไร ปลาอะไรลูก ปลาอะไร
ตกใจเลย
ปลาอะไร
ตัวยาว
ปลาตัวยาวๆเหรอ โอ้ มีปลาเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลานิลนะครับ อืม นี่เห็นไหม ตอนนี้ ก็จะเป็นแม่กับ ลูกๆนะครับ <laughs> ข้างหลังก็มีครับ ให้อาหารปลารู้สึกยังไงบ้าง
เป็นหนกมาก
แล้วได้เรียนรู้อะไรลูกให้อาหารปลา
กิน
กิน เอา ปลากินเหรอ
ให้เดียว
โอเคนะครับก็หมดเวลาการปั่นเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นฝั่งกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ บาย เราพามาให้อาหารปลาคาร์ฟต่อนะครับ นะครับปลาคาร์ฟนะครับ โกคาร์ทให้เล่นด้วยนะครับ ตัวจังครับ มานั่งดู คนเล่นโกคาร์ทนะครับ เป็นช่วงเวลาของไอศครีมของเด็กๆนะครับ อร่อยไหมครับทาคุง มาคุงกินรสชาติอะไรลูก
ธรรมดา
รสชาติธรรมดาโคนธรรมดาใช่ไหม ฮีโร่คุงแล้วครับ
รสชาติช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต dark chocolate ใช่ไหม อร่อยไหมลูก อร่อยครับนะอันนี้มาม่านะครับ มาบลูเบอร์รี่นะครับ โคนบลูเบอร์รี่นะครับโซจัง โซจังกินรสชาติอะไร กินรสชาติอะไร ธรรมดาใช่ไหมโคนธรรมดาใช่ไหม อร่อยไหมครับ
อร่อย
หวานไหม อืมนะครับ นี่นะครับ ของผมเป็นสตรอเบอรี่นะครับ โคนสตรอเบอรี่นะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินกันสักครู่นะครับ ดูหน้าดิลูก โอ้ย อ่ารีบกินเลยครับ รีบกินเร็วๆเข้าลูก ดูสภาพหน้านะครับ
มีรถโกคาร์ทนะครับ มีกิจกรรมปั่นเรือเป็ด มีมุมถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สวยๆนะครับ ส่วนของร้านอาหารนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารไทยนะครับ อาหารเกาหลี ร้านไอศครีมนะครับ ร้านของที่ระลึก ร้านขายของฝากนะครับ และแม้กระทั่งมีโซนกิจกรรมของเด็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นต่างๆของเด็กนะครับ โซนที่ระบายสีตุ๊กตานะครับของเด็กๆด้วยนะครับ
ยาพลัง
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เล่นจนเหนื่อยแล้วนะครับ หิวแล้วครับ อาหารเย็นครับ ตอนนี้อาหารเย็นนอกบ้านนะครับ กินอะไรลูก
ข้าว
อ่า นะครับ บรรยากาศอาหารเย็นนะครับของเรานะครับ
วันที่เรามาเป็นช่วงปีใหม่นะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะเปิดหิมะเทียมนะครับ ให้เด็กๆได้เล่นนะครับ บรรยากาศก็สวยดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การเที่ยวของครอบครัวเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศสถานที่ ฮาราจุกุไทยแลนด์เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ ก็ทุกคนก็สามารถแวะไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่แถวแถวมีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ไหน หรือไปเที่ยวที่ไหน เอาไว้ชมคลิปหน้านะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย